พาเขาเดินเช้าๆนะครับ กิกกี้เขา ชอบเดินอย่างนี้พาเดินแล้ว ก็พาเขาเดินเช้าๆตลอดนะครับ มาเลี้ยงนะครับ จะปล่อยเขา กิกกี้ ไอ้กี้ พาเขาเดินตลอดนะครับเช้าๆไม่กล้าปล่อยออกไปข้างนอกนะครับกลัวรถจะจะเหยียบนะครับจะชนเอานะครับ ก็เลยเอาเชือกจูงนะครับ ไปแบบธรรมชาติของเขานะครับ เราก็จะมาดม สัญชาตญาณของ ของสัตว์นะครับ มาเยี่ยว ปวดอึปวดฉี่ เป็นน้องหมาที่น่ารักนะครับ มั่วแล้วนี่มั่วแล้วนี่ อืม ไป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  อืม ตัวเล็กก็เห่า มากี้มาทางนี้มาทางนี้มา มาทางนี้มาทางนี้ เดินตามใจเขาแล้วครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เขาจะพอใจ เป็นหมาตัวเมียนะครับ ก็พาเขาเดินตอนเช้าๆทุกวันอย่างนี้แหละครับ สัญชาตญาณของสัตว์เนาะมันก็ไปเรื่อยๆของมันเลย อิกกี้สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ วันนี้แหละครับสวัสดีครับผม